สวัสดีครับเพื่อนๆครับ โอกาสดีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราจะไปเที่ยวโบราณสถานกันนะครับ เดี๋ยวที่ไหนนั้นเดี๋ยวติดตามกันดูนะครับ วันนี้น้องปุ้มคนเดิมครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็น อพอขอรอให้วันนี้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะไปที่ไหนกันครับ จังหวะนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ เดินทาง นะครับ ดูวิวทิวทัศน์ข้างทางไปนะครับ ดูพอขอรอหล่อๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆครับ นะครับ เส้นทางนะครับ จาก อำเภอพิมายมาที่อำเภอโนนสูงนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ ปราสาทบ้านปราสาทและกูแล้วก็กู่บ้านปราสาทนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศข้างทางไปด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ สองข้างทาง ของการเดินทางนะครับเพื่อนๆ ที่เห็นด้านหน้านะครับก็คือสถานีรถไฟโนนสูงนะครับ ซึ่งทำได้อลังการงานสร้างนะครับเพื่อนๆน่าจะเตรียม รถไฟรางคู่นะครับ ครับนี่คือ อำเภอโนนสูงนะครับ เรามุ่งหน้า ไปกู่บ้านปราสาทและก็ปราสาทบ้านปราสาทนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับเรามาถึงแล้วนะครับ เดินทางมาถึง จุดหมายของเราแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมกำลังมองหา ป้ายประวัติโบราณสถานแห่งนี้อยู่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า โบราณสถานหลังนี้นะครับ คือที่ไหนนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ โบราณสถานหลังนี้นะครับ ดูจากรูป แปลน ของโบราณสถานแล้วนะครับ มีสระน้ำอยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเพื่อนๆครับ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือฉะนั้นแล้ว แปลน แบบนี้นะครับก็คือโบราณสถานที่เป็น อโรคยาสารนะครับ เดี๋ยวเราไปดูป้ายประวัติกันก่อนนะครับ เพื่อนๆครับว่า ป้ายเขาว่ายังไงบ้างนะครับ อันนี้มีทั้งป้ายพระราชบัญญัติโบราณสถานโบราณวัตถุศิลปวัตถุด้วยนะครับเพื่อนๆครับ นี่คือ ปราสาทบ้านปราสาทนะครับ อยู่ที่ตำบลเมืองปราสาท อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นปราสาทนะครับ ที่ บอกว่าเป็นศาสนสถานประจำโรงพยาบาลหรือเรียกว่าอโรคยาสารนะครับเพื่อนๆในคตินั้นนะครับสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่สิบแปดสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ประกอบด้วยปราสาทประธานทรงสี่เหลี่ยมด้านหน้าหรือด้านทิศตะวันออกมีชลารูปกากบาทนะครับมีวิหารตั้งอยู่ทิศตะวันออก นะครับเฉียงใต้นะครับ ของปราสาทประธานนะครับมีโคปุระทางเข้าด้านทิศตะวันออกนะครับมีกำแพงล้อมรอบ นะครับนอกกำแพงด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นสระน้ำกรุด้วยศิลาแลงนะครับก้นสระนั้นมีแท่นน้ำมนต์นะครับเจาะรูตรงกลางให้น้ำใต้ดินไหลออกมานะครับ แท่นตัวนี้นะครับจะต้องดูตอนที่ น้ำแห้งแล้วนะครับถึงจะเห็นนะครับเพื่อนๆครับ เราไปดูโบราณสถานกันครับเพื่อนๆนะครับโดยรอบนะครับนี่คือ ปราสาทบ้านปราสาทนะครับซึ่งเป็น อโรคยาสารหรือ โบราณสถานประจำสถานพยาบาลนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ ก็โอเคนะครับก็ดู เรียบร้อยดีนะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวติดติดกันนั้นจะมีโบราณสถานอีกแหล่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลกันจากนี้นะครับ น่าจะไม่ถึงห้าร้อยเมตรนะครับเพื่อนๆครับน่าจะไม่ถึงห้าร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโบราณสถานอีกหลังกันครับเพื่อนๆครับ ถึงแล้วนะครับโบราณสถานอีกหลังหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะครับเพื่อนๆครับ ใกล้ๆกับปราสาทบ้านปราสาทนะครับอันนี้คือกู่บ้านปราสาทนะครับผมเห็น ป้ายประวัติแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินตรงไปหาป้ายประวัติกันนะครับว่าประวัตินั้นเขาจะว่ายังไงบ้างนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับเพื่อนๆครับอันนี้กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับพื้นที่ก็ ดูเรียบร้อยนะครับยังยังไม่ถือว่าจะรกมากนะครับไปดูป้ายประวัติกันครับเพื่อนๆครับอันนี้ก็มีป้ายพระราชบัญญัติเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ครับกู่บ้านปราสาทนะครับ กู่บ้านปราสาทบ้านโนนพัฒนาตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ เขาบอกว่าประกอบด้วยปราสาทสามหลังตั้งอยู่บนฐานเดียวกันนะครับตามแนวทิศเหนือใต้มีวิหารหรือบรรลัยอยู่ด้านหน้านะครับเพื่อนๆ ปราสาทด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ก่อด้วย หินแลงนะครับก็คือศิลาแลงนะครับมีอาคารแผนผังรูปกากบาทอยู่ด้านหน้า ปราสาทด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีบันไดทางขึ้น มีอาคารอิฐผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่มีบันไดทางขึ้นแนวทางเดินหรือวิหารโถงเป็นอาคารโปร่งพื้นปูด้วยอิฐด้านในสุดเป็นแท่นประดิษฐานรูปเคารพมีซุ้มประตูทางเข้าด้านทิศตะวันออกด้านเดียว แผนผังรูปกากบาทด้านทิศเหนือและทิศใต้ต่อไปเป็นแนวกำแพง ศิลาแรงนะครับล้อมรอบนะครับเพื่อนๆนี่คือประวัตินะครับนี่คือ กู่บ้านปราสาทนะครับอยู่ไม่ไกลกับปราสาทบ้านปราสาทซึ่งเป็นอโรคยาสารที่ผมพาไปดู เมื่อสักครู่นี้นะครับที่ต่อเนื่องกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่คือกู่บ้านปราสาทนะครับดูอลังการใหญ่โตนะครับสวยงามนะครับเพื่อนๆครับ น่ามาท่องเที่ยวนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่อยู่ ใน เขตโคราชนะครับก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมได้นะครับอยู่ที่อำเภอโนนสูงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อนๆครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ดูแล้วก็ไม่ได้ไกลอะไรมากนะครับไม่ได้ไกลมากเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆครับ สวยงามนะครับ ช่วงนี้ฤดูมรสุมก็น่าจะหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของอุทกภัยหรือ วาตภัยอะไรมากนักนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆครับอันนี้นะครับโบราณสถานหลังนี้คือ กู่บ้านปราสาทนะครับเพื่อนๆครับ สวยงามครับ เพื่อนๆครับวันนี้ผม นำเพื่อนๆชมโบราณสถานสองแหล่งนะครับสองสไตล์นะครับแต่ว่าก็เป็นโบราณสถานที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ที่อยู่ที่อำเภอโนนสูงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้กดติดตามนะครับยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็ขอความกรุณาเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนๆนำเที่ยวเพื่อนๆอย่างนี้ต่อไปนะครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ